สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ศึก 12 ราศีค่ะศึกนี้ศึกเดียวที่จะทำให้คุณรู้ลึกรู้ดีรู้ในสิ่งที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน อยู่ครบคุณผู้ชมขา 12 ราศีทั้งหนุ่มและสาวโสดข้ามปี
อยากมีคนรักคนมีรักมันเป็นแบบไหนคนอย่างฉันมันยังไม่เคยเข้าใจ บอกก็คงไม่รู้ดีแค่ไหนก็คงไม่รู้คงต้องหาสักคนมาเป็นเนื้อคู่ อยากมีคนรักคนคนนั้นเขาอยู่ที่ไหนคนอย่างฉันต้องรออีกนานเท่าไหร่ กว่าจะเจอ คนที่ฝัน คนที่มาเติมให้ใจของฉันมันเต็มสักที
ขอต้อนรับผู้ร่วมศึกของเรา 12 ราศี 12 คนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะโอ้โหว่าแต่แล้วสวยจังเลยอ่ะ
ต้อนรับตรุษจีน
เออ
ปีใหม่
ต้อนรับไว้ก่อนต้อนรับไว้ก่อนวันนี้เป็นอาทิตย์ที่สามที่เราอยู่ด้วยกันลองมองหน้ากันสิมองหน้ากันสิแล้วดูว่าใครจะถอนตัวจากความเป็นโสดก่อน
โอ้ยพี่เมียว สุดยอดเลยอ่ะ
อยู่ดีๆพี่ก็ไปข้างหน้าเลย
ผมเป็นพิธีกรภาคสนามในงานพี่เลย
เกือบเกือบล้มบ้าจะไปแต่งที่ไหนพิธีกรภาคสนามวะ มันไม่ไม่
พี่
แบบนั้น
เป็นผู้หญิงที่ โบราณมากจับมือถือแขนนี่เป็นเรื่องใหญ่มาก
ห้ามจับมือเอา
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้
จับมือไม่ได้เป็นแฟนกันจับมือไม่ได้
เออแต่
แต่อย่างอื่นจับได้หมดนะ
ได้
เราลองลองเดาดิว่าหนึ่งในนี้ใครใครจะไปก่อนจริงๆอ่ะ
ไป
ไปไหน
อ๋อเฮ้ย
ไปที่ชอบ
เสนอตัวเลยนะ
ไปที่ชอบที่ชอบ
ไม่ใช่หมายถึงว่า
บอกกงเลยว่าปีนี้อยากไป
มันไม่เกี่ยวกับที่เธออยาก
อยากไป
ฝ่ายหญิงก่อน
กงแล้วจริงๆแล้วก็เป็นผู้หญิงที่ดูดีคนหนึ่งแล้วทำไมนะทำไมนะทำไมนะ
ถ้าฝ่ายหญิงน่าจะเป็นนี้
ไอ
ไอเปรี้ยวไอไม่ยอมคนง่ายๆ
ไอ้พี่
ยอมนะจริงๆอะยอม
ร้าย
ยอมจริงๆหนูหนูหนูก็แบบหนูก็ถึงวัยแล้วนะพี่ไฮ
รายการนูดมากเลยประจำที่
ประจำที่ครับ อันความโสดนี่เราพร้อมพร้อมที่จะสละกันแล้วใช่ไหมฮะ
ก็ไม่รู้ก็ต้อง
พร้อมแล้วนะ
พร้อมไหมพร้อมไหมๆเปิดศึกข้อที่
หนึ่งในนี้พร้อมแน่ หนึ่งราศีใดในช่วงนี้จะได้แต่งงานฟ้าผ่า
บอกกล้องตอบว่าราศี ราศี
ตุลพี่แม่
จริงเหรอ
ผมว่าก็ใกล้ฝั่งเข้าไป
ใกล้ฝั่ง
ใกล้เป็นฝั่งเป็นฝา
หมอเขาเป็นคนมีความซับซ้อนทางด้านความคิดเพราะไม่งั้นจะเป็นหมอได้ไงจะบ้าเปล่า
ซับซ้อนทางสติปัญญาสิ
จะแต่งมันเลย
เออลืมไปว่าเขาถ่ายแล้วเออดีจ้าดีจ้า
เพราะพี่ก็มีเรื่องราวความรักเยอะครับแล้วก็มันก็เหมาะสม
น่าจะเป็นราศี
เป็นพี่แม่
ไม่ไอตอบว่าราศีราศีกรกฎค่ะพี่ฮายค่ะ
พี่ฮายขอใช่ไหม
ให้พี่เขาหน่อยเพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยพี่ก็ไม่ใช่คนขี้ลุกขี้เหร่แล้วแบบไม่มีใครเอาขนาดนั้นนะ
นี่ไงนี่ไง
อย่างนั้นอย่าง
ล้อเล่นไม่ใช่ก็คือไอ้คิดว่าถ้าพี่ฮายพร้อมและเปิดโอกาสเปิดตัวเองเนี่ยก็อาจจะฟ้าผ่าได้ไงคือไอ้คิดว่าในนี้เนี่ยถ้าสมมติอยากฟ้าผ่าขึ้นมาเนี่ย
ต้องเป็นวัยนี้เลย
ใช่เพราะว่าเงินพร้อมแล้วตอนนี้คือรอแค่ผู้ชายเข้ามา
ตัดสินใจอะไรไม่ยากแล้วเนาะ
ใช่
อ๋อหมายถึงว่าไม่มีที่จะไปแล้วก็เอาแล้วล่ะ
ตอนนี้ใครก็ได้แล้วล่ะ
พี่บิ๊กตอบว่าราศีตุล
พี่กะละแมเหมือนกันนะ
แม่ด้วย
ฮะอีกแล้วเหรอ
เพราะว่าเวลาฟังพี่แม่พูดเนี่ยไปที่ไหนเขาจะด่าผู้ชายตลอดผู้ชายเลวผู้ชายไม่ดีเบื่อแล้วผู้ชายไม่เอาแล้ว
ไม่เคยพูดว่าไม่เอา
คือเขาเห็นเขาพูดอย่างเงี้ยบ่อยมากเลย ว่าแบบนู่นนี่นั่นโน่น
บิ๊กมองยังไง
เลยมองว่าจะมีช่วงหนึ่งเป็นอุบัติเหตุที่มีผู้ชายคนหนึ่งมาทำดีแล้วเกิดใจอ่อนเออนี่คิดคิดเองนะคิดเองนะคิดว่า
ผมเนี่ยยังไงเนี่ยไม่ได้ตั้งใจใช่ไหม
อันนี้จะไปแข่งงานผมโลกเหรอฮะ
ไม่ใช่ชาวชาวบอกว่า
อันนี้เป็น
พอดีมีเวลาเหลือนิดหน่อย
ประกวดผมโลกอะไร
ชาวชาวเขา
คนละงานคนละงาน
อันนี้อะไร
คือ
ติดต่อยานแม่
ตอบตอบว่า
ตอบเลยนะ
ราศี
นี่แน่นี่แน่
ตัวเอง
อาพาเลย
เพราะว่าตัวเองอยากไปแล้ว
อยากไปแล้วอยากเดินออกหน้าเลยเมื่อกี้นี้เมื่อสักครู่ตอนแรกเอาแม่นะแม่บางทีแม่ก็แรงเกินไปนะ
เอ้าเหรอ
ให้พี่ไปก่อนเถอะ
อ้าว
โอ้ห่วง
ขอแซงคิว
ตุ้ยตุ้ยเอาพี่ใช่ไหม
ไม่เอาพี่เลือกพี่สิเลือกพี่ครับ
นี่พยายามพยายามไปเกาะหูเขาด้วยนะตุ้ยเอาพี่ใช่ไหม
สะกดจิต
คล้ายๆสะกดจิต
ตุ้ยตอบว่าราศีกรกฎค่ะ
เหตุผลง่ายๆครับ
เออ
หน้าผมมิ้วพร้อม
เออโอเค
เราคิดเยอะเราคิดเยอะ
ตามมาเยอะละตามมาเยอะ
พี่ไอซ์พี่ไอซ์ตามตามมาพี่ไอซ์สรัญยูตอบว่าราศีราศีกุมค่ะนิ่งค่ะ
ดีกว่า
นิ่งเห็นนิ่ง
เออเฮ้ยเขามองมองมองแตกต่างเลยนะเป็นผู้ชายเลยนะ
จริงๆเราก็ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นบิ๊กนะ แต่ว่าคือบิ๊กก็ก็อาจจะเป็นไปได้ เพราะว่าบิ๊กเขาก็ตอนนี้เขาก็ดูจะเสน่ห์แรงละครละครเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วก็น่าจะมีแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมพอดีพอดีรู้จักคนราศีกุมหลายคนครับเพิ่งเพิ่งแต่งงานกันไปหลายคู่ด้วย
ฟ้าผ่าปะ
อะไรเงี้ยอะไรนะครับ
ฟ้าผ่าไหมที่
ผมไม่แน่ใจว่าผ่าหรือเปล่าแต่ประมาณ สี่ห้า เดือนก็เราก็ได้เห็นหลานอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ว่าไม่น่าผ่า
ไม่
เอามาพี่เมียวพี่เมียวตอบว่าราศีพิจิก
หมอกล้องเออ
เพราะว่าเป็นเรื่องฟ้าผ่าแสดงว่าไม่ได้ตั้งต้นตั้งใจมาก่อนคนอย่างหมอกล้องอ่ะ
อันนี้แค้นกันส่วนตัวปะเนี่ย
ไม่มีไม่มี นี่รักและเอ็นดูเลย
พี่เหมียวคงมีประสบการณ์ครับเพราะว่าพี่เหมียวเนี่ยโดนฟ้าผ่ามาแล้ว
อ๋อมันด่าพี่ดำ เรายังไม่จบ ยังไม่จบ
กำลังสร้างจินตนาการเลยอ่ะ
ยังไม่จบ
จบแล้ว
พี่เชาพี่เชาตอบว่าราศีพิจิก
หมอกล้องเหมือนกัน
มีรูปมีรูปหมอหมอกล้องมีรูปกล้องถ่ายรูปบ้านแกนี่สะกดอย่างนี้กล้องอะ
หมอกล้องคิดว่าน่าแบบน่าจะเป็นแบบว่าปุ๊บปั๊บรับโชค อาจจะแบบว่าไปเจอคนที่ถูกใจมากแล้วก็รีบรวบตึงอะไรเงี้ยมันบิงโกปุ๊บเสร็จกล้องหมอกล้องดูแล้วว่าเออมันน่าจะไม่ตอบเยอะดีกว่าเดี๋ยวพี่
เราพูดพูดมาตั้งนานเราก็หลง
แล้วก็ตั้งใจฟังกันนะดูเลย
แล้วเราก็ปล่อยให้พูด
เออเองพูดก็ไม่เลือกก็ต้อง
พอแล้วพอแล้วผิดทุกที่ละ
พี่หนุ่ยพี่หนุ่ยตอบว่าราศี ราศีพิจิกค่ะ
หมอกล้อง ตอบหมอกล้องเยอะ
เป็นเพราะว่าทั้งไฮอภาพรกะละแมและหมอกล้องล้วนแต่โสดสนิทแถมไม่มีข่าวกิ๊กกักกับใครก็เลยทำให้ถูกจับตามองว่าถ้าเกิดมีคู่ขึ้นมาในช่วงนี้อาจจะได้แต่งงานฟ้าผ่าอ้าวงานนี้ดวงสละโสดของใครจะมาแรงช่วงหน้ามาลุ้นกันต่อ